วันนี้ episode ที่ 53 แล้วนะครับสำหรับชีวะกรอกหูแล้วก็เมื่อวานก็ทักทายกันก่อนเนาะคือเมื่อวานเนี่ยก็อัดคลิปแล้วแล้วก็โพสต์ให้แล้วแหละใน episode ที่ 52 ใช่ไหมทุกคน แต่ประเด็นก็คือว่า เอ้ย ลืมส่งให้กับทุกๆคนใน IG แล้วก็ใน กลุ่ม Open Chat ใน LINE ของพวกเรานะครับ หลายๆคนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถเข้ามาจอยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วเข้ามาจอยกันเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคสำหรับ episode นี้ พื้นหลังนี่เห็นพื้นหลังไหมพื้นหลังหน้าตาเป็นแบบโครโมโซมDNA พูดผิดนะ ก็คือว่าวันนี้เราจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วทุกคนก่อนที่เราจะแยกย้ายกันเข้านอนนะครับสำหรับวันนี้ยอด ผู้ติดเชื้อโควิดไม่ใช่ ยอดผู้ติดเชื้อชีวะกรอกหูของเราก็ยังคงอยู่ในตัวเลข 1.6K เช่นเดิม และเดี๋ยวเราจะอัปเดตเมื่อจาก 1.6 กลายเป็น 1.7 เราจะมา celebrate กันนะครับ เราจะมาแบบว่าเฮ้ย ดีใจไปพร้อมๆกันว่าแบบเฮ้ยมีคนดูเราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงว่า โครโมโซมเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรใช่ไหม นะครับอ่ะเราขอเกริ่นก่อนเนาะก่อนที่เราจะว่ากันต่อในวันนี้นะครับสำหรับครั้งที่แล้วเนี่ยเฮ้ยเรามาทำความเข้าใจกับว่าไอ้เจ้าโครโมโซมเนี่ยมันมาได้ยังไงมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วมันประกอบร่างกลายเป็นไอ้เจ้าโครโมโซมแบบนี้ได้อย่างไรแล้วเราก็คุยกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเกิดมาจาก DNA แล้วก็มารวมกับโปรตีนแล้วก็กลายเป็นโครมาตินไฟเบอร์จากนั้นก็ขดตัวกันไปมากลายเป็นโครโมโซมนั่นเองถูกปะ พอเรารู้แบบนี้แล้วว่าเฮ้ยตอนนี้เราก็จะสามารถที่จะตั้งต้นได้โดยการที่แบบเอ้ยถ้ามันเป็นโครโมโซมเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นปาท่องโก๋แบบนี้ ไอ้เจ้าปาท่องโก๋ของเราเนี่ยเราเรียกมันว่า โคร โมโซมนะครับซึ่งโครโมโซมเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นเสมอไปนะทุกคนว่ามันจะต้องกลายมีปาท่องโก๋เป็น2ขาแบบนี้นะครับจริงๆโครโมโซมเป็นแบบแท่งเดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้ แท่งเดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าโครโมโซมที่เราทำการศึกษาอยู่เนี่ยทุกคนมันอยู่ในระยะอะไรในการแบ่งเซลล์นะครับมันอยู่ในระยะอะไรของการแบ่งเซลล์นั้นๆเนาะทีนี้ พอมันขึ้นแบบนี้เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วนะสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจต่อไปก็คือว่าเฮ้ยแล้วไอ้เจ้าแต่ละแท่งของ โครโมโซมเนี่ยหนึ่งแท่งตรงเนี้ย หนึ่งแท่งตรงเนี้ย กับตรงนี้ก็อีกหนึ่งแท่งใช่ป่ะเดี๋ยวเราระบายสีให้เรายังพอมีเวลาอันนี้ก็อีกหนึ่งแท่งใช่ป่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งแท่ง เนี่ยอันเนี้ยแสดงว่าตรงนี้มีทั้งหมด3แท่งถูกปะไอ้แต่ละแท่งเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเนาะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันโดยที่เอาภาพนี้แหละทุกคนแล้วก็มาแตกรายละเอียดให้ทุกคนดูนะครับสำหรับแต่ละแท่งของเจ้าโครโมโซมเนี่ยมันมีชื่อเรียกนะทุกคนไม่ใช่ว่าเอ้ยมันเรียกเป็นภาพรวมเป็นโครโมโซมอย่างเดียวแต่ละแท่งมันมีชื่อเรียกว่าโคมา ทิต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 ดอเด็กนะดอเด็กนะทุกคนโครมาทิด แต่ละแท่งเรียกว่าโครมาทิดทุกคนเพราะฉะนั้น ไอ้เจ้า รูปภาพ A เนี่ยก็คือ1โครโมโซมมี2โครมาทิด รูปภาพ B ตัวนี้1โครโมโซมที่ประกอบไปด้วย1โครมาทิดนะครับทีนี้มีรายละเอียดอะไรอีกที่เราต้องทำความรู้จักกันทำความเข้าใจกันในวันนี้เห็นก้อนกลมๆไหม ก้อนกลมๆ ก้อนกลมๆตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะเอาแบบนี้ก่อน ขอย้อนกลับไปนิดนึงเดี๋ยวทุกคนจะงง ปาท่องโก๋ที่มันเป็นคู่ๆแบบเนี้ย ปาท่องโก๋ที่มันเป็นคู่ๆแบบเนี้ย ตำแหน่งที่มันจับกันเนี่ยไอ้ตำแหน่งตรงกลางตรงเนี้ยทุกคน ตำแหน่งตรงกลางที่มันจับกันอยู่เนี่ยตำแหน่งนะ ตำแหน่งเนี้ยมีชื่อเรียกอยู่ ตำแหน่งเนี้ยมีชื่อเรียกอยู่ชื่อนี้ว่ามันเรียกชื่อนี้ว่าโครเซน ไม่ใช่เซนทันนะถึงแม้มันจะอยู่ตรงกลางก็ตามเซนโทรเมีย เซนโทรเมีย ทุกคนนี่เขียนแบบนี้เซนโทรเมีย เซนโทรเมียคือบริเวณที่มันเป็นตำแหน่งอะที่โครมาติดมันมาเชื่อมติดกันอะมันยึดติดกันอะนะโดยที่รายละเอียดเพิ่มเติมของวันนี้อันสุดท้ายก็คือว่าในตำแหน่ง ในตำแหน่งเซนโทรโซมเนี่ยมันจะมีก้อนโปรตีนอยู่ มันจะมีก้อนโปรตีนอยู่ ก้อนโปรตีนนี้เรียกว่า ไค เนโทคอร์ ก้อนโปรตีนตรงนี้เรียกว่าไคเนโทคอร์ทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยรายละเอียดเอาแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการเรียนกันมากกว่าการทบทวนกันนะครับตรงนี้เรียกว่าไคเนโทคอร์แล้วเดี๋ยวข้างหน้าใน episode ที่54จะกลับมาแล้วก็อัปเดตยอดผู้ติดเชื้อชีวะฯกรอกหูของเราว่าเป็น 1.7 หรือยังน่าจะยังหรอกอีกสักพักหนึ่งเลยทุกคนนะแล้วก็จะมาดูว่าเฮ้ยไอ้เจ้าแต่ละอันเนี่ยมันมีคุณสมบัติมีหน้าที่อย่างไรอย่างเช่นไคเนโทคอร์เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับการแบ่งเซลล์ ในร่างกายของเราหรือว่าของสิ่งมีชีวิต เต่าๆนะครับต่างๆนะอ่ะวันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วก็ทุกคนจะได้เข้านอนกันอย่าง สงบสุข นะแล้วก็เอ้ย แล้วก็อะไรเดี๋ยวต่อดีอ่ะไม่รู้จะเมาท์มอยอะไรกันเนาะเดี๋ยวรอใกล้ๆวันศุกร์ก่อนจากเป็นเนื้อหาเราจะเปลี่ยนเป็นแบบโหมดเมาท์มอยกันสักเล็กน้อยเอาเป็นว่าวันปกติเนี่ยจันทร์ถึงพฤหัสเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรา ค่อยๆเก็บเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าให้พวกเราอยากทำไอ้เจ้าสิ่งนี้ต่อแล้วเจอกันในทุกๆวันก็ ฝากติดตามใน IG ของเรา A จุดแล้วก็ตามด้วยคำว่า Biolog แล้วก็ใน YouTube ใช้ชื่อคำว่า Sciencestand นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะน่าจะมีการ ตอนแรกว่าจะทำไลฟ์ถูกไหมไลฟ์ที่มีช่วงเวลามาแบบว่า นั่ง short note ไปพร้อมๆกันเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะไปอยู่ใน YouTube หรือจะไปอยู่ใน Twitch นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกัน แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงจะแจ้งข่าวกับทุกคนนะครับ จะได้เข้าไปทักทายกันได้ วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วก็เราจะเจอกันครั้งหน้า วันนี้ไปแล้วง่วงนอนมากๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ